เรือดอกบัวที่แมลงปอและเหล่านักรบแห่งป่าพามากำลังค่อยๆลงจอดที่หนองน้ำราชินีทาร่าหยิบชุดกระโปรงยาวอันงดงามของเธอขึ้นเธอค่อยๆเดินออกจากเรือเธอใช้ความคิดควบคุมใบไม้เพื่อสร้างทางเดินให้เธอทุกที่ที่เธอเดินดอกบัวก็จะโปรยกลีบออกมา วันนี้ทาร่าต้องเลือกดอกตูมดอกหนึ่งเพื่อเป็นเครื่องหมายสำหรับราชินีองค์ถัดไป มัมและกระรับหน้าที่คัดเลือกดอกตูม ในขณะที่รออยู่ที่นั่นพวกเขาได้เสนอให้เธอเลือกดอกตูมที่ใหญ่ที่สุดแต่ทาร่าคิดว่าสิ่งที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดเสมอไปเธอเลือกดอกตูมที่เล็กกว่า นายพลโรนินมีหน้าที่ปกป้องเธอ ทันใดนั้นใบไม้ข้างๆเริ่มเน่าเสียเขาหันกลับมายิงลูกธนูอย่างเด็ดขาดเหล่านักรบแห่งป่าทั้งหมดเตรียมท่ายิงธนูจากนั้นเปลือกไม้ชั้นหนึ่งร่วงลงมามีสัตว์ประหลาดจำนวนมากบินออกมาจากเปลือกไม้พวกมันคือนักรบที่ทำลายป่าเพื่อความอยู่รอด โรนินบอกให้ทาร่าหนีขึ้นเรือเหล่านักรบแห่งป่าผู้กล้าหาญกระโดดลงมาพวกเขาดึงคันธนูและยิงไปยังเหล่านักรบแมลงวันเหล่าอัศวินแห่งป่าคุ้มกันทาร่าจากทุกทิศทางเหล่านักรบแมลงวันกำลังไล่ล่าสาวดอกเบญจมาศทาร่าใช้พลังควบคุมใบไม้เพื่อช่วยพวกเธอเหล่านักรบแมลงวันทำลายดอกบัวของเธอจากนั้นพวกมันเริ่มทำลายดอกตูม ดอกตูมทั้งหมดถูกทำลายทาร่าอุ้มดอกตูมที่ยังมีชีวิตและบินขึ้นสู่ท้องฟ้าเธอตกลงบนใบบัวและทำให้เหล่าแมลงวันล้มลงจากนั้นเธอจับเถาวัลย์และบินขึ้นไปที่ฝั่งเธอใช้ความคิดเพื่อสร้างใบไม้ขวางทางเหล่าแมลงวัน เธอใช้ต้นไม้ใหญ่ปิดกั้นเส้นทางของแมลงวันอีกครั้ง มาริโกลก็ช่วยเธอไว้ครั้งหนึ่งเช่นกันถูกต้อง นั่นคือการมอบลายเซ็นให้กับลูกของฉันเจ้าหญิงตามฉันมา พาเธอไปข้าต้องแยกศัตรูออกจากกลุ่มของพวกมันเจ้าเป็นฮีโร่ของข้า ทาร่าปีนขึ้นต้นไม้และกระโดดลงมาเธอได้รับการช่วยเหลือจากโรนินที่ขี่นกอยู่ทันใดนั้นมีลูกศรยิงออกมาปรากฏว่าแดกด้ากำลังไล่ตามพวกเขาโรนินจับลูกศรที่ถูกยิงมาแล้วยิงกลับไปเขาได้ฆ่าลูกชายของแดกด้า ไม่ลูกชายของข้า แต่ทาร่าก็ไม่โชคดีโดนลูกศรเข้าเธอค่อยๆร่วงลงมาโชคดีที่เธอตกลงมาตรงที่มีเด็กผู้หญิงมนุษย์ยืนอยู่แมรี่เห็นเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความประหลาดใจ พวกมันคือแมลงวันพยาธิที่อาศัยในป่าราชินีทาร่าหลังจากโดนยิงก็ร่วงลงมาตรงหน้าแมรี่ แมรี่ต้องมองนางฟ้าตัวจิ๋วด้วยความสงสัยทาร่าพ่นจิตวิญญาณของเธอลงในดอกตูมแล้วเธอก็มอบให้กับแมรี่หลังจากที่ดอกตูมส่องแสงสว่างมันก็พาเธอลอยขึ้นฟ้าเมื่อเธอลงสู่พื้นเธอก็มีขนาดเท่านางฟ้า เธอเห็นทาร่าโดนลูกศรแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรทาร่าขอให้เธอพาดอกตูมไปให้ผู้เฒ่าแห่งป่าให้ได้ มีเพียงเขาที่สามารถใช้ดอกตูมเพื่อค้นหาว่าราชินีองค์ต่อไปเป็นใครเวลานี้เหล่านักรบแห่งป่าก็กระโดดลงมา นายพลโรนินรู้สึกผิดอย่างมากเขาอุ้มทาร่าไว้ราชินีกลายเป็นผงธุลีและลอยขึ้นฟ้าในอ้อมกอดของเขาผึ้งบินมาที่หน้าแมรี่ เวลานี้เธอจึงรู้ตัวว่าเธอตัวเล็กลง เธออยากกลับคืนร่างเดิมจึงต้องออกเดินทางไปหาผู้เฒ่าพร้อมกับเหล่านักรบแห่งป่ามัมและกระมีหน้าที่รักษาความชื้นให้กับดอกตูม พวกเขาขี่นกบินไปด้วยกัน ในระหว่างทางพวกเขาได้พบกับลูกชายของนายพลคนก่อนชื่อว่านอดเวลานี้แมลงวันพยาธิใช้โอกาสที่ป่าไร้ราชินีขยายอาณาเขต พวกเขาต้องรีบใช้ดอกตูมเพื่อหาตัวราชินีองค์ใหม่จึงจะสามารถช่วยป่าไว้ได้พวกเขามาถึงที่ที่ผู้เฒ่าอยู่เหล่าเทพทั้งหลายก็เดินไปข้างหน้าเพื่อตรวจสอบสถานการณ์มีเทพองค์หนึ่งที่ตกใจจนตัวแข็งนินพาพวกเขาไปที่ห้องสมุดใต้ดินและพบหนังสือคู่มือการใช้ดอกตูม ดอกตูมต้องอยู่ในคืนพระจันทร์เต็มดวงถึงจะบานออกได้วิญญาณของเทราจะบินมาต่อหน้าเทพองค์หนึ่งและเทพองค์นี้จะกลายเป็นราชินีองค์ต่อไปของป่านินส่งฝูงหิ่งห้อยไปที่ป่าสีเขียวเพื่อแจ้งให้ทุกคนทราบว่าดอกตูมยังคงปลอดภัย หิ่งห้อยบินไปทั่วทุกซอกทุกมุมของป่า หลังจากที่เหล่าเทพได้ยินข่าวพวกเขาก็เห็นความหวังแต่ในเวลานั้นกองทหารแมลงวันก็โจมตีพวกเขาดักดาพาทั้งหอยทากและดอกตูมไปด้วย หากดอกตูมถูกทำลายชีวิตทั้งหมดในป่าก็จะตายตามไปด้วย พวกเขาต้องเข้าไปในป่ามืดเพื่อตามหาดอกตูมแมรี่พารอนินและน็อตกลับไปบ้านของเธอเพื่อหาเกราะและอาวุธ ที่จริงแล้วพ่อของเธอเป็นคนที่ชื่นชอบการค้นหาเทพในบ้านมีการสะสมอุปกรณ์ของเทพและพวกแมลงวันไว้มากมาย ลองดูสิบนขวดนี้มีคนตัวเล็กๆแมรี่เหยียบดินสอจนกลิ้งลงไปใต้ตู้ น็อตดึงเธอขึ้นมา นี่มีไฟฟ้าที่นี่นะ อย่านั่นเป็นโลหะห้ามแตะต้อง แมรี่พาพวกเขาไปที่ห้องทดลองของพ่อเธอ เมื่อเห็นเขาแล้วเธอก็ร้องออกมาแต่บอมบ้าไม่ได้ยินเลยเสียงของเธอทำให้สุนัขในบ้านสนใจสุนัขเดินมาหาเธอและทำให้เธอตกใจจนต้องวิ่งหนี สิ่งนี้ก็ทำให้บอมบ้าสนใจเช่นกันเขารีบสวมอุปกรณ์พิเศษทันทีสุดท้ายเขาก็พบเทพที่เขาตามหามาหลายปีเขาหยิบเครื่องดูดฝุ่นและวิ่งตามไปนายพลรอนินยกธนูขึ้นและเตรียมยิงสุนัขแต่หลังจากที่แมรี่ผลักเขาออกไปลูกธนูก็ไปโดนบอมบ้ารอนินใช้เชือกดึงพวกเขาขึ้นมาบอมบ้าเห็นก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดแมรี่เข้าไป เขาเห็นว่าเป็นลูกสาวของตนเองแล้วก็สลบไปแมรี่จูบเขาก่อนจะหันหลังเดินจากไป พวกเขาเอาอุปกรณ์ของพวกแมลงวันไปพวกเขาต้องการปลอมตัวเป็นแมลงวันเพื่อเอาดอกตูมกลับมาเฉพาะคืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นที่ทำให้ดอกตูมบานถึงจะสามารถปกป้องชีวิตในป่าได้ รอนินดึงความสนใจจากพวกแมลงวันน็อตกับแมรี่ไปตามหาดอกตูมพวกเขาพบกับมัฟและบรูคที่กำลังเฝ้าดอกตูมอยู่ในเวลานั้นทหารก็เดินมาทางพวกเขาเร็วเข้าทุกคนรีบซ่อนตัวในเปลือกหอย เรายังมีแผนอื่นอีก พวกเขาปีนขึ้นไปข้างบนถ้ำและออกไปรอนินถูกแมลงวันหลายตัวโจมตีเพื่อปกป้องพวกเขา พวกเขาขี่นกกลับไปที่ป่า นินวางดอกตูมไว้ใต้แสงจันทร์ ดอกตูมค่อยๆบานออก ทันใดนั้นแสงจันทร์หายไป เมื่อมองขึ้นไปก็เห็นว่ามีค้างคาวมากมายปกคลุมแสงจันทร์น็อตใส่ชุดเกราะและออกไปรบ เหล่านักรบป่าก็มารวมตัวและบินไปหาค้างคาว เหล่านักรบป่าผู้กล้าหาญกำลังมุ่งหน้าไปข้างหน้าแมรี่เห็นว่าพวกเขาไม่สามารถต่อสู้กับศัตรูได้จึงรีบขี่นกไปหาบอมบ้าเธอบินไปหน้ากล้องและขอความช่วยเหลือจากพ่อของเธอครั้งนี้บอมบ้าตื่นขึ้นแล้วแต่เมื่อเห็นเธอแล้วเขารีบวิ่งหนีไปแมรี่ใช้โทรศัพท์ของพ่อเพื่อส่งเสียงคลื่นของค้างคาวออกไปค้างคาวทั้งหมดบินกลับมาหาพวกเขาทันทีแสงจันทร์กลับมาส่องดอกตูมอีกครั้งดักดาต้องการทำลายดอกตูมแต่รอนินปรากฏตัวขึ้นเขาและน็อตร่วมมือกันหยุดดักดาพวกเขาผลักดักดาไปในต้นไม้ที่กำลังเน่าเปื่อย ดอกไม้กำลังจะบานแล้ววิญญาณของราชินีบินออกมาจากดอกตูมไปหามาริโกล ดูแลพวกเขาให้ดีแทนฉันนะ กลายเป็นว่ามาริโกลคือราชินีคนต่อไปที่เทราเลือกไว้ สิ่งแรกที่เธอทำคือต้องทำให้แมรี่กลับเป็นเหมือนเดิม หลังจากที่แมรี่กลับบ้านแล้วเธอก็ยังคงไม่ขาดการติดต่อกับเทพเจ้า ในโลกนี้ยังมีอีกหลายสิ่งที่เรายังไม่สามารถค้นพบได้ทั้งหมด